สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกครับ กับผมลุงสอนคนนอนนา ครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิงการปลูกองุ่นของยูทูบเบอร์ดัง อ่าแห่งเมืองพิบูลมังสาหารนะครับ พิกัดมื้อนี้กับอยู่สวนของบ่าวศักดิ์ศรีนะครับ อ่า สวนของยูทูบเบอร์ดังนะครับ อ่าช่องบ่าวศักดิ์ศรีเพิ่นก็เป็นช่องใหญ่แล้วครับพี่น้องผู้ติดตามเพิ่นก็ หลายพอสมควรนะครับอ่าหลายแสน มื้อนี้ลุงสอนก็มีโอกาส อ่ามาเยี่ยมชมสวนองุ่นอ่าของ ช่องใหญ่เพิ่นแล้วครับ อ่ามาเบิ่งพี่น้อง ว่าบ่าวศักดิ์ศรีเพิ่นปลูกมีสายพันธุ์หยังแหน่สำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจ อ่าในเรื่องขององุ่นเนาะครับเนาะครับ อ่าลุงสอนเองก็มักกินองุ่นครับพี่น้อง มักกินองุ่นก็เลยอยากจะมาศึกษาหาความรู้แล้วก็มาเบิ่ง อ่าเพื่อเป็นแนวทางนำ อ่าของบ่าวศักดิ์ศรีนะครับอ่าว่าเพิ่นมี อ่าสายพันธุ์อิหยังดีๆมาแนะนำแล้วก็ มาเบิ่งวิธีการปลูกมาศึกษาหาความรู้จากเพิ่น พุ่นครับเพิ่นกำลัง อ่ายุ่งอยู่กับหน้างานนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดโรงเรือน อ่าเตรียม โรงเรือนให้องุ่นนะครับ พี่น้องเอาก่อนอื่นก็มา อ่าสวัสดีเพิ่นก่อนครับพี่น้อง บ่าวศักดิ์ศรีสวัสดีครับ
ครับผม เอาไปปลูก
เอาแพงกันเนาะว่า <laughs>
ตัวนี้แบกโอปอครับ
แบล็คโอปอ
สายพันธุ์แบกโอปอ เป็นลูกง่ายติดลูกง่าย บ้านเฮาปลูกได้ครับแบกโอปอ
จักมือบ่าวศักดิ์ศรีเนี่ยเอามาปลูกครับเนี่ย
ตัวนี้ยี่สิบห้ามือ
ยี่สิบห้ามือ
ยี่สิบห้ามือ
อู้ยาวไว้เนาะ
ครับตัวนี้สิขึ้นข้างแล้วยี่สิบห้ามือ
เอามาที่แดกมันยาวปานใดครับ
ตัวนี้ที่แรงก็สิประมาณนี้ครับ
ออกจากตอแม่นบ่
แม่นประมาณสามสิบเซน
โอ้ประมาณสามสิบเซน
ครับ นะประมาณนี้แหละครับก่อนสามสิบเซน
ครับ ยี่สิบกว่ามือหอยมันขึ้นเป็นเมตรแต่ตัวครับเนี่ย
ประมาณเมตรกว่า
โอ้
ประมาณเมตรสามสิบสี่สิบครับ
ย ครับ
ตัวนี้เมตรหกสิบ เมตรหกสิบตัวนี้
ครับ
ครับตัวนี้สายพันธุ์ อ่าไม้ฮาร์ด
ไม้ฮัด
ไม้ฮาร์ด ตัวนี้ไม้ฮาร์ด
ครับ
ตัวนี้มานีเคียว มานีเคียว
มานี่เขี้ยว
ครับมานีเคียวสีต้นลำต้นสีแดงๆครับลำต้นแตกต่างใบแตกต่างครับตัวนี้แต่สายพันธุ์ออกง่ายเบิดนะครับ
โอ้ต้นมันแตกต่างกันนี่เนาะ ครับ
ปลูกไปหลายอย่าง ปลูกไปหลายอย่างสมปูสมปุ๋ย อนุต้า
อนูต้า
ครับยูเครน
โอ้ยแต่ละต้นนี่
สายพันธุ์มาจากยูเครนครับ
โอ้โอ้ยูเครน
เหมาะสำหรับปลูกบ้านเฮาแห้ง
ครับ
มันเกิดง่ายแบบปลูกน้ำขึ้นหัวเขานะครับ เนี่ย สายพันธุ์ปลูกน้ำคันหัวตัวนี้ก็ต้องมัดซอยเขาเนี่ยครับซ้ำเขาสิขึ้นข้างว่างนี่ ข้างกันสูงสองเมตรครับ นี่ละ
โอ้เตรียมดินยังไงครับบ่าวศักดิ์ศรี
ดินปลูกไม่บ่ต้องบ่ต้องเตรียมเลยครับก็เอามาปลูก้เลยดินตรงนี้เป็นดินทรายแม่นขุดขึ้นเห็นน้อยน้อยหนึ่ง
โอ อามาเขาลงเลยบ่
ขุดขึ้นน้อยหนึ่งแล้วก็สามารถปลูกได้เลยครับ
อู้ยาวไว้เนาะ
ตัวคุณ เอ s48 ครับฟังพูด
ครับ ยี่สิบกว่ามือ สูงเป็นเมตร
ยี่สิบห้ามือ
ครับยี่สิบห้ามือสูงเป็นเมตร
ครับผมสูงร้อยแปดสิบห้า
ป๊าดทั่ว ครับ
ตัวนี้ก็สิประมาณร้อยหกสิบร้อยห้าสิ้บร้อยหกสิบครับ
โอ โอ้ครับผม
อนุตา ใหญ่ไว้ขนาด
ครับ
ถือว่าเป็นสายพันธุ์ใหญ่ไว้ปลูกอีสานเฮานี่ก็ได้เห็นหมูเพิ่นปลูกได้นะจังว่าไปเอามาปลูกครับ
ครับ
หมูเพิ่นปลูกแล้วมันดก
โอ้
กำลังเฮ็ดโรงเรือนครับ
ครับ
แต่ว่าเวลาปลูกนี่ง่ายอยู่ บ่บ่บ่ต้องอีหยังหลายครับ เวลาปลูกนี่แค่ปลูกลงไปดินให้มันติดซื่อๆล่ะคอยบำรุงเอามันเป็นพืชหากตื้นนะครับ
โอ
เพิ่น้สิกินออกทั้งข้างเพิ่นบ่มีหากแก้วลงไปทั้งลุมหรอกครับ
ครับก้นหลุมก้นหยังเฮาได้เตรียมเฮาได้บำรุงหยังก่อนนี่บ่ครับ
ดังนั้นก็ บ่บ่เพราะว่าองุ่นบ่ได้ปลูกเลิกครับมันก็เลยบ่บ่ได้ร่องก้นหลุมนะครับมันสิออกข้างแต่นี่คอย้หาฝุ่นขี้งัวขี้หยังมาใส่
โอ ครับ
ตอนนี้บ่ทันได้ใส่หยังครับ ตอนนี้
ครับ ถ้าเป็นดินแบบดินเฮาพี่น้องเฮาอั่น เพิ่นเอามา
ดิน ถมเฮือนนะครับ
ถมเฮือนดินใหม่ๆเด้อบ่าวศักดิ์ศรีเฮาต้องบำรุงบ่หยังก่อนบ่
บ่ครับตัวนี้ก็ดินเขามาถมเฮือนเฮือนครับนี่เนี่ย
โอ้ก็เป็นดินทรายธรรมดาเนาะ
ดินทรายธรรมดาแต่ว่าหน้าดินนี่ที่เห็นนี่คือมันมีหญ้ามียุงอยู่นี่นะครับมันก็เลยเนี่ยเบิ่งมัน คือจังดินงามแท้จริงบ่แม่นนะครับที่จริงก็ดิน
ครับ
นี่ครับแต่ขุดลงไปก็เป็นดินทรายถมถมที
โอ้ก็มีแต่ทรายล้วนๆเนาะครับเนาะ
ทรายล้วนครับบ่มีหยัง ตัวนี้ยิบหามือสิเป็นจังซี่ล่ะครับนี่
ครับโอ้หยิบหามือใหญ่ไว้เด้อครับพี่น้อง
ยิบหามือใหญ่ไว้
ครับ
น่าสนใจอยู่ครับ
ครับ
ปลูกง่าย มาใน
ถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจอยากได้กิ่งพันธุ์ ติดต่อได้ไสครับบ่าวศักดิ์ศรี
ครับ ติดต่อได้อยู่ในเพจของไรองุ่นเจริญทรัพย์เลยครับ
โอ้ไร่องุ่นเจริญทรัพย์
แม่นครับถ้าถ้าพิมพ์เข้าไปก็สิเห็นเป็นเพจเพิ่นขึ้นมามีเบอร์โทรมีหยังเพิ่นพร้อมครับ
ครับ
ตอนนี้ซื้อมาจากเพิ่นนะครับไร่องุ่นเจริญทรัพย์บางน้ำเขียว
ครับผม โอ้ เอาบ่าวศักดิ์ศรีเอามา ต้นกล้าต้น ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นกล้าเอามาต้นละสองร้อยบาทพร้อมปลูกครับ
ครับ
สองร้อยบาทพร้อมปลูก แต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้สั่งออนไลน์ก็สิแพงขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีค่าขนส่ง
โอ้แต่มีค่าขนส่งนำเนาะ
แม่นครับค่าขนส่งค่ารับประกัน
โอ้ราคานี่คือว่าเฮาเฮาไปรับเองยับกับสวนเพิ่นเลยบ่ครับ
แม่นครับสองร้อย
ครับ
สองร้อยก็สิได้กิ่งงามๆเลือกเอาจนขี้คร้านเพิ่นมีเป็นหมื่นๆกิ่ง้
โอ ครับ
ครับ
มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกแม่นบ่ครับ
ประมาณสามสิบสายพันธุ์
โอ
ในป้ระเทศไทยที่ปลูกอยู่
ครับผม
ครับ
โอ้ใหญ่ไว้ยาวไว้เด้อพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นครับใหญ่ไว้อันนี้ไว้แต่สั่งเพิ่นว่าบ่ผิดหวังหรอกครับ
ครับ ครับ
เพิ่นสิสอนวิธีการปลูกของเฮานำว่าเฮาต้องปลูกจังไดใส่ปุ๋ยอิหยังฮอร์โมนยาอิหยังเพิ่นสิสอนเบิดครับ
อ๋อ
สอนแล้วเพิ่นก็เฮ็ดคลิปในออนไลน์ให้เฮาได้เบิ่งนำ
ครับ
เพื่อผู้ใดบ่มีเวลาไปก็เบิ่งในคลิปในออนไลน์เอานะครับ
ครับ
เพิ่นก็สอนวิธีการ นี่ล่ะจังว่ามาปลูกก็ย้อนเพิ่นสอนนี่แหละครับ
ครับ
สอนเบิดทุกอย่างเลย ลองก็มาเบิ่งครับตัวนี้สิมีขี้ลวดเสื่อมเล็กน้อยกำลังเฮ็ดโรงเรือนเนาะ
อืมโรงเรือนก็เฮ็ดยำคนเดียวพี่น้องเลย
โรงเรือนกำลังเฮ็ดแบบไง
ครับ โอ้เป็นหน่วยไว้เนาะ
เป็น
โรงเรือนบ่เดียวพี่น้องเอ้ยสิได้กินหน่วยแล้วตัวนี้
เป็นหน่วยแล้ว เป็นหน่วยแล้วสิได้กินแล้ว
ปาดโธ่
ขึ้นโรงเรือนก็พอดีได้กิน
หน่วยออก อย่างสวยเลยพี่น้อง
เนี่ยครับเดี๋ยวมีหน่วยแล้ว เป็นหน่วยไว้ตัวครับไอ้เป็นหน่วยไว้ ข้าวเดียวมาปลูกข้าวเดียวก็เป็นแล้วครับแต่ว่าต้องเด็ดออก
ครับโอ้แค่ยี่สิบกว่ามือก็เป็นหน่วยแล้ว
ครับ นี่ตัวนี้สูงสองเมตรนี่ครับ
ครับผู้น่ะ เทียบกับบ่าวศักดิ์ศรีครับบ่าวศักดิ์ศรีเพิ่นสูงเกือบสองเมตรพุ่น
สองเมตร
องุ่นยังจะแซงเพิ่นเนี่ยโอ้ยาว งามไว้แห้ง โอ้เร็ว
ตัวนี้
ฮะ
สายพันธุ์ใบขนุน
ใบขนุน
ครับใบขนุนนี่เป็นสายพันธุ์ที่แค่เด็ดยอดก็แตกดอก้แล้วนี่เด็ดยอดออกนี่ถ้ามันได้อายุมันก็สิแตกดอกเองมันบ่ต้องสะสมอาหารปานใดนะครับ
โอ ครับ โอ้
ปลูกง่ายตัวนี้
ครับ
เหมาะสำหรับสายคาเฟ่สายหยังแล้วก็งามไว้จังซี่นี่ยี่สิบก้ว่ามืองามได้ซ้ำนี่ท่วมหัว
โอ ครับ
ต้นพันธุ์ออกมาสูงซ้ำกันเบิดสุต้นครับ
ครับถือว่างามไว้เนาะ
ประมาณสามสิบงามไว้งามไว้ สามสิบเซนแล้วก็งามไว้
ครับ หรือมันเป็นที่คนปลูกอยู่บ่บ่าวศักดิ์ศรี
<laughs> กะ
<laughs>
ใส่น้อยแต่บ่อยครั้งก็ใส่
โอ้ใส่หน่อยแต่ไว้ข้าง
ครับสิบห้าสิบห้าเฮ็ดคือจังผงชูรสนี่นะ
ครับ
ห้วยห้วย ใส่อยู่สามมือหามือใส่เท่านึง
ครับ
ใส่แล้วก็หดน้ำละลายบ่บ่ต้องใส่ไก่เงาทัดออกมาอีก
อืม
บ้านเฮาอีสานมันแล้งเนาะก็เลยเฮ็ดเบ้าให้มันเป็นนี่ครับ เห็นเป็นเบ้าคือจังเฮาปลูกบักโม่ปลูกหยังนี่นะครับ
ครับ
แล้วก็เอาน้ำใส่ บ่ต้องย่านเนาะครับนี่ตัวนี้หดเสาแรง ขึ้นอยู่กับสภาพดินเนาะ
หดเสาหดแรง ครับ
พอดินเฮาเป็นดินทรายมันก็เลยต้องหดเสาหดแรงบ่แม่นว่าสิไปใส่เทื่อนึงคือจังของเพิ่นก็บ่ได้
ครับ โอ
ของเพิ่นเป็น้ดินดีดินดูดซับน้ำ
ครับต้องเบิ่งดินเบิ่งสภาพดินของเฮาคือกันเนาะ
ของเฮาแม่น นี่จังซี่ล่ะครับขนาดหดเสาแรงนี่
ครับ
พูดไงคุณคุณ
ไงกุนๆอยู่
ครับ
ลมพัด
แม่น ไงคุณคุณครับ นี่แหละครับนี่ ปลูกง่ายอยู่หรอกล่องล่องปลูกเบิ้งครับล่องปลูกเบิ้ง
ครับ
เดี๋ยวจังไดสิเว้าสู่ฟังเรื่อยๆอยู่ดอก
ครับ
ว่าเป็นจังไดแน่แล้ว
เอาเดี๋ยวก็จะมาติดตามแล้วก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆครับ
ฮอดอายุ ครับครับ
เอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณบาวศักดิ์ศรีได้หลายครับผม
ครับผมครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ